สวัสดีครับ Moto Story แล้ววันนี้เราจะมารีวิว S พัน RR นะฮะพบกับเจ้าของครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
อ่าผมชื่อกิมครับ
ชื่อกิมเหรอครับ
ครับ
คันนี้มานานหรือยังครับ
อ่าน่าจะ ปลายปีสองพันสิบห้าครับ
สองพันสิบห้าคันนี้ซื้อมาราคาเท่าไหร่นะกิม
ครับ แปดแสนสี่หมื่นครับ
แปดแสนสี่หมื่น
ใช่ครับ
ตอนนี้คือผ่อนอัตราการผ่อนยังไงครับ
เอ่อผ่อนนี่ไม่รู้ว่าเพราะผมซื้อเงินคันนี้เงินสดครับ
อ๋อซื้อเงินสดเลยนะครับคันนี้แต่งอะไรไปแล้วบ้างครับกิม
ครับ ก็ไม่ค่อยได้แต่งอะไรมากครับส่วนใหญ่ก็แต่งตามชาวบ้านทั่วๆไปครับ
มีอะไรบ้างฮะอ่าแล้วเริ่มไล่ ให้เพื่อนๆดู
เอ่อก็ standard ก็ต้องเป็นเอ่อกันล้ม ล้อหน้า
กันล้ม
กลาง
เดี๋ยวนะอ๋อมีหน้ามีกลาง
ครับ แล้วก็มีหลังครับ
ไหนครับอ๋อตัวหลังตรงนู้น
ใช่ครับ เอาไปยกยก Spoon ยก
อ๋อเป็นสปูนในตัว
ล้อได้ด้วยครับ ใช่ครับ
มันอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
โอ้โหจำไม่ได้ครับ ตอนนั้นซื้อมาเป็นเซ็ต
อ๋อนี่คือมามามาสามอันเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อครับ
หมื่นกว่าบาทครับจำไม่ได้
ประมาณอ่าเหรอ
ครับ
มีอะไรต่อ
แล้วก็มีอ่า อันนี้ครับที่ต้องใส่ก็คือ
นะฮะ
กาดหม้อน้ำครับ
อ๋อนั่นครับกาดมาน้ำอยู่ข้างในนะฮะ
ใช่ครับ ของ ไอ เอ็น จี หมดเลยครับเซตนี้
ไอ เอ็น จี
เป็นคนชอบแบรนด์ ไอ เอ็น จี อยู่แล้ว
แล้วตัวนี้มันมันแถมมาไหมหรือว่ามีอะไรแถมไหม
ผมซื้อเองครับ
ต้องซื้อต่างหากเลย
ใช่ครับ ซื้อต่างหากที่ศูนย์ไม่ได้แถมครับ
อ๋อครับผมตัวตัวกาดมะน้ำมีเท่าไหร่ฮะมันมีกี่ชิ้นมีสองชิ้นเหรอ
ครับ สองชิ้นครับ
อ๋อมีบนกับล่าง
ใช่ครับ เออ
อืม
ชุดนี้นี่จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้
จำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าประมาณ หกเจ็ดพันประมาณเนี้ยครับ
อ๋อครับอืมอะไรต่อ
แล้วก็มี เอ่อเอ่อมีอกล่างครับ
อกล่างอ๋อตัวนี้เป็น Kevlar เลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้แจ่มมากเลยครับอันนี้คือตั้งแต่ตรงนี้
ครับไล่มาจนถึง
จนถึงถึงเกือบถึงท่อใช่ไหมครับ
ถึง ใช่ครับ นี่ของเป็นอิมเบอร์เกอร์ครับสามเซตสามชุดเหมือนกัน
ไหนฮะมีมีตรงไหนบ้างไหนชี้ให้เพื่อนๆดูหน่อย
อ่ามีอกล่าง
มีอกล่าง
มีเฟรม
เฟรมนี่คือที่ว่าที่ว่ากันร้อนนะเนาะ
ข้อเฟรม ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็มี บังบังล้อหลังครับ
บางโคลนหลัง
ครับเป็นของอิมเบอร์เกอร์หมดเลย
ครับ อิมเบอร์เกอร์นะ
ใช่ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับคุณกิฟ
โอ้ <laughs>
<laughs>
ก็
ประมาณประมาณ
เอ่อ ประมาณ ประมาณถ้ารวมกันแล้วประมาณ หกเจ็ดหมื่นนะครับ
อ๋อเฉพาะสามสามชิ้นนี้เนาะ
ใช่ครับ แล้วก็มี
ท่อ
ท่อครับ
นี่ท่อ AR
AR ครับ
อ๋อ AR เหรอฮะ
ใช่ครับเป็นจี
อ๋อครับ
พี ทู ครับ
จี พี ทูคือ
เป็นที่นิยม
เป็นรุ่นเขาเหรอ
ใช่ครับ เป็นที่นิยมของ
อ๋อซิงและซิ่งนะครับ
ของ ของ S พัน ครับ
นี่คือมันตั้งแต่ตรงไหนตั้งแต่ตรงคอนี้ใช่
ครับเป็น slip on ครับ
คลิปออนแล้วแล้วนี่คือไม่ใช่ของเขาใช่ไหมอันนี้มีอยู่แล้ว
ไม่ใช่ครับ นั่นนี่ของของเขาอยู่แล้วครับ
อ๋อครับ ตัวนี้เท่าไหร่ครับเฉพาะปลาย
ครับ ปลายนี่เอ่อสามหมื่นปลายปลายครับ
สามหมื่นปลายๆประมาณเนาะ
ครับ
ครับ โอ้ เท่มากเลยอ่ะ
อ๋อ เป็น คาร์บอนครับ เป็นของ เอ จี วี
อืม
ใส่ดีครับ หล่อ ใส่แล้วหล่อเลย
อ๋อนี่ลามไปที่หมวกด้วยหมวกเท่าไหร่เนี่ย
หมวกนี้ตอนนั้นซื้อมา สามหมื่นแปดพัน นี่หมวกนี้จำได้ครับ เพราะว่า โอนเอง <laughs> เลยจำได้
สามหมื่นแปด
ครับ
ดูชุดแต่ง
อ๋อ แล้วก็เป็นคนเป็นคนชอบไดเนสครับ
ไดเนสถึงว่าทั้งตัวนี่ไดเนสหมดเลย
ถุง ถุงมือ เสื้อกาดครับ
มือเสื้อ
แล้วก็กางเกงนี่ก็ซื้อจากไดเนส
เท้า
รองเท้า แล้วก็นี่พวงกุญแจครับ ก็เป็นไดเนส ชอบ
ชอบไดเนสมาก
เป็นคนชอบเป็นการส่วนตัวครับ ก็ของแต่งก็มีมีครับมีมีเท่านี้ครับเป็นคนไม่ค่อยชอบแต่งรถ
จริงมันก็จะครบครบกันแล้วนะสำหรับ S พันเขาจะแต่งกันประมาณนี้แหละมั้ง
ก็ยังมียังมีชิลอยู่ครับ
นี่ขนาด
แต่ว่าไม่เป็นคนไม่ชอบ
อ๋อจริงเหลือชิว
เหลือชิล
อ๋อชิวใสนี่ชิวเดิมมันใช่ไหม
นี่ชิลเดิมครับ
ชิวเดิมเขาเลยนะครับ จะเป็นแบบนี้ปกติผมจะเห็นเขาจะเปลี่ยนมาเป็นชิวอะไรนะชิวชิวลุง
อ่าใช่ครับ นี่
อ๋อแต่เราชอบแบบนี้เลย
นี่ถ้าเกิดเปลี่ยนก็เหมือนเขาไงครับ ก็เลยไม่เปลี่ยน
ก็เลยไม่เปลี่ยน
<laughs> จริงๆไม่มีตังค์ไม่มีตังค์เปลี่ยน
เอาเดิมๆแบบนี้ อันนาวันนี้เราไม่มีต้องเปลี่ยนนะเนี่ย
<laughs>
โอ้
อ๋อแล้วมีมีไฟไฟท้ายเนี่ยครับ
เอาไปท้ายไหนไหนไหน
ไฟท้ายนี่เป็น เอ๊ยยี่ห้ออะไร
ไหน
อะไรเทคๆสักอย่างจำไม่ได้
ไฟท้ายนี่เท่าไหร่อ่ะนี่ไฟเลี้ยวในตัวปะ
ใช่ครับ ไฟเลี้ยวในตัว
ลองเปิดเปิดให้ดูหน่อยไหมเปิดยังไง เป็น แอล อี ดี เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่คือไฟฉุกเฉินเหรอ
ใช่ครับ นี่ซ้าย
ท้าย
อ่า นี่ขวาครับ
อ๋อโอเค
ก็เขาก็แต่งกันอย่างเงี้ย
อันนี้พิเศษยังไงฮะ ต้องเข็นสตาร์ทใช่ไหมครับ
เออไม่ใช่ครับ ถ้าเกิดแบตหมดก็ต้องใช่ครับ
เมื่อกี้เราเพิ่งเข็นสตาร์ทกันไปนะครับคันนี้
ไม่ค่อยได้ขี่ครับพอดี
ไม่ค่อยได้ขี่โอ้
นี่ซื้อมาสองปีใหม่เพิ่งสี่พันโลเอง
สี่พันโล
เอ๊ะใช่ไหมสี่พันกว่า
ขี่เก่งยังอ่ะ คันนี้ขี่เก่งยัง
ๆก็ ไม่เก่งครับ
ไม่เก่งหรอก
ยังเป็นมือสมัครเล่น
นะ
น่าสามพันแปดเองครับ
สองพันแปด
เออซื้อมาจะสองปีละ ก็สองปีแล้วเนาะเพราะปีนี้สองพันสิบเจ็ด
ปกติสีแดงนี่มีใครขี่เยอะไหมหรือว่าปกติเขาใช้สีฟ้ากันใช่ไหมสีไตรใช่ไหม
อ่าใช่ครับส่วนใหญ่จะใช้สีไตสีแดงไม่ค่อยมีครับตอนไปซื้อนี่น่าจะเป็นคันแรกของน่าจะของภาคเหนือเออของภาคเหนือครับ
สีแดงไม่ค่อยเห็น
เพอเป็นคนเป็นคนถูกโฉลกกับสีแดงกับสีขาวครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตกรุ่นแล้วเดี๋ยวปีสองพันสิบแปดก็มาแล้วครับ
เป็นชอบสีแดง กิมอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
สามสิบสี่ย่างสามสิบห้าครับ
ทำอะไรครับปกติทำอะไรที่บ้านทำอะไร
ก็ประกอบธุรกิจส่วนตัวครับ
อ๋อครับ
เพราะว่าเอ่อก็ยังช่วยงานที่บ้าน เรียนจบมาแล้วตกงานครับก็เลย ทำงานแลกข้าวที่บ้านกินไปวันๆ <laughs> ยังไม่มีงานทำครับทำงานที่บ้านไปก่อน
ไม่มีงานทำ โสดอยู่ใช่ไหมครับช่วงนี้
โสดครับ
ยังโสดอยู่นะครับบอกบอกเพื่อนว่ายังโสดอยู่
<laughs>
มีคนซ้อนไหมฮะโอ้นี่ไม่เอาไม่เอาเบาะซ้อนมาเลย
ไม่มีครับ
ปกติเขาไม่มีมาให้ใช่ไหม
ไม่ ไม่มีครับ
อ๋อ
ซื้อมาก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
ก็คือต้องซื้อเพิ่ม
ใช่ครับขาเหยียบก็ไม่มี
ขายเหยียบนะฮะ
เพราะมันเป็นตัวสปอร์ต
ไม่เอาใครซ้อนเลยครับ
ไม่เคยให้ใครซ้อนครับ
เป็นรถเห็นแก่ตัว
<laughs> ไม่ใช่ครับไม่ไม่เคยให้ใครซ้อนครับยังขับไม่เก่ง เดี๋ยวเราขับเก่งก่อนค่อยค่อยหาคนมาซ้อนครับ
โอเค <laughs> วันนี้ฝนตกนะครับเราต้องรีวิวกันแบบเร็วๆนิดนึงเพราะว่าตอนนี้
ฝนเริ่มลงแล้วครับ
ฝนเริ่มลงแล้ว
นี่ที่ถูรถนี่คือถูเช็ดน้ำฝน <laughs>
ครับทาง Moto Story นะครับ ก็ขอขอบคุณ The Sun นะที่มอบผลิตภัณฑ์เป็น cleaner แล้วก็ ตัวเคลือบโซ่ แล้วก็ตัวน้ำยาล้างคอท่อนะครับ มาให้ทาง Channel ได้มอบให้กับท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับคุณกิมในวันนี้นะครับ
ครับ
ยังไงคุณกิมก็นำไปดูแลรักษาความสะอาด รถนะครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับ ชอบชอบทำความสะอาดรถใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ ทำความสะอาดทุกครั้งหลังใช้งาน <laughs> ครับขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับจาก The Sun นะครับ
ครับ ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณกิมสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ